For can see.
ชุมชนแชมเปี้ยนรายการที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์สร้างคอนเทนต์อวดของดีโชว์ของเด็ดในชุมชนจนต้องยกให้เป็นแชมเปี้ยน ถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนดังแห่งยอดภูกระดึงเลยคลิปที่ลงไปเนี่ยลงไปปุ๊บดังเลยไหม
ดังเลยครับเออผมก็เห็นนะ
ดังเลยหลายคนแบบฝากติดตามกันด้วยนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง ห้า เอช ดี ครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
นิสิตเซรั่มงานวิจัยเกลือฮิมาลายัน หน้านุ่มดูใส ใครๆก็ทัก
เซรั่มนิสิตของเราค่ะ ได้รับรางวัล The Best Seller นวัตกรรมของเราสกัดจากเกลือมาเป็นเซรั่มทำให้บำรุงผิวหน้าซึมซับได้เร็ว ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ คุณต้องลองใช้ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ับ ต้อนัรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง
บ เมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง
บอลลี่สกันแก้วประจันครับ
ผมใหม่พึกพงษ์เปรมสิริครับ
เจอกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะครับ
และวันนี้วันเสาร์ที่ สิบสาม วันนี้แหละใกล้และตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นสิ เพราะวันพรุ่งนี้จะไปเลือกตั้ง
ใช้สิทธิ์ใช้เสียง
ใช่ ยังไงก็ต้องไปนะครับ
อืม
เพราะว่าสิทธิของท่านหนึ่งเสียงเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยสำคัญยังไงพี่บอลหนึ่งเสียงกำหนดประเทศครับ
ใช่แล้ว
ว่าเราจะเลือกใครเลือกตัวแทนของเราเนี่ยเราจะเลือกใครแบบไหนเลือกคนแบบไหนเข้าไปเป็นตัวแทนของเรา จะเลือกคนที่มีวุฒิภาวะ
อืม
มีเอ่อ เขาเรียกมีความรู้
มีความรู้มีความสามารถอืม
บางคนมีความรู้นะจบต่างประเทศมา แต่บางทีวุฒิภาวะต่ำก็ก็ต้องพิจารณากันดีๆแหละ
อืม
เพราะว่ามันมีหลายๆแบบ
อ่า
เพราะว่ายุคนี้ การนักนักการเมืองก็ไม่ต่างกับพวกเราเหมือนกัน
ทำไมครับเป็นยังไงฮะ
เออพวกเราวงการบันเทิงไง
อ่า
แสดงละคร
ครับ
นักการเมืองหนักกว่าอีกครับ ตอนนี้แสดงละครหนักมากยังไงก็ต้องคิดวิเคราะห์และก็แยกแยะดีๆครับ
อืม
ในการตัดสินใจที่จะไปเลือกในวันพรุ่งนี้ แต่ยังไงก็ต้องเลือก
ต้องเลือกต้องออกไปใช้สิทธิ์กันอย่านอนหลับทับสิทธิ์
เพราะว่าเราต้องใช้สิทธิ์ขั้นพื้นฐาน
อืม
นี่แหละคือประชาธิปไตยเต็มใบที่เขาบอกว่าประชาธิปไตย ถ้าบางคนบอกอุ๊ยอยากได้ประชาธิปไตยแต่ถึงเวลาฉันไม่ไปเลือกตั้ง
อืม นอนหลับทับสิทธิ์
เออแต่ไปยืนอยู่ข้างสนามเออยืนอยู่ข้างถนนเย่เย่เย่อันนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตย
อ่า นะครับ พรุ่งนี้
อยากจะใช้สิทธิ์วันพรุ่งนี้วันที่สิบสี่ตั้งแต่
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับ
ตลอดเลยเราแล้ววิธีอยู่นี้ดูง่ายนะเขามีแอปพลิเคชัน
อ่า
อ่าเข้าไปเช็คเลยใช้ใช้เลขประจำตัวประชาชนเราใส่เข้าไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แล้วก็จะรู้เลยหน่วยเลือกตั้งเขตตรงไหนอะไรยังไง
ยังไงไปเลือกแต่ในนั้นจะไม่บอกนะว่าเลือกใคร
อ่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เก็บไว้ในใจ
อ่า เก็บไว้ในใจเพราะเป็นสิทธิส่วนบุคคลแล้วก็บอกว่าสิ่งที่ห้ามเลยนะครับท่านผู้ชมก็คือห้ามถ่ายรูป
ไม่ต้องบอกใคร อ่า คือ โอ
เช่นเราเข้าไปกากบาทครับเข้าเข้าไปกากบาทเลือกเลยครับพี่บอล
้ แล้วก็แบบ อุ๊ย อยากจะเซลฟี่ในคูหาได้ไหมจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด
อ่าเซลฟี่เก็บเป็นที่ระลึก
ผิดกฎหมายนะ
ผิดกฎหมายนะครับแล้วที่สำคัญแล้ว
<laughs> อืม
สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่หรือพ่อแม่ผู้ปกครองหรือลูกหลานอะไรนี้นะครับที่อยากจะบอกพ่อแม่ผู้ปกครองที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสิ่งสำคัญเลยครับถ้ากากบาทผิด
อ่า
สมมุติถ้ากากบาทผิด
เป็นไงฮะ
อย่าไปฉีกใบนะ
โอ้
ถ้าฉีกบัตรทิ้งเนี่ยมีความผิดติดคุกนะครับ
นั่น
เพราะนี่คือการทำลายทรัพย์สินทางราชการแล้วก็เป็นการโค่นล้มระบอบประชาธิปไตยด้วยโอ้มันหนักหนาสาหัสนะ
โอ้เพราะฉะนั้นต้องก่อนไปศึกษาให้ดี แล้วก็ไปตรวจรายชื่อของคุณที่หน้าคูหาให้เรียบร้อยก่อนด้วย
เพราะตอนนี้เบอร์มันเยอะไง
ครับ
เบอร์ตั้งแต่เบอร์แรกจนเบอร์สุดท้ายเนี่ยเบอร์มันเยอะมาก
แล้วมันมีสองใบด้วยนะ
มีสองใบท่านผู้ชม
อ่าเลือกพรรคแล้วก็เลือกเขตด้วย
เลือกพรรคนี้เลือกอะไรเลือกนายกรัฐมนตรีหรือเลือกคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ถ้าเลือกเลือกคน
อ่า อืม
เลือกที่เขตเลย
ครับ
เขตเราใครที่เราไว้วางใจที่สุดแต่งตัวดีบุคลิกดีหน้าตาดีหรือจะอะไรแต่เขาบอกคนหน้าตาดีอย่างเดียวทำงานไม่ดีก็มีเยอะแยะนะฮะยังไงก็ต้องคิดให้ดีๆ
อ่า ครับ
แล้วก็เลือกคนที่ เขาเรียกว่าเจตนารมณ์ที่จะมาทำงานดีกว่า
เพื่อประเทศชาติของเราเนาะ
ใช่เราเลือกคนมารับใช้ไม่ได้เลือกคนมาเป็นเจ้านายดูให้ดีๆแล้วกันครับว่าเราจะเลือกใครมารับใช้เราครับ
ครับผมฝากไว้ด้วยพรุ่งนี้นะครับ อย่านอนหลับทับสิทธิ์ สิบสี่ พฤษภา แต่ว่าข่าวลูกทุ่งของเราก็ยังมีความเข้มข้นอยู่นะครับ ไปที่ข่าวแรกเลยวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับน้องข้าวทิพย์ธิดาดินครับ ต้องบอกว่าเป็น
โอ้มีอะไรครับพี่บอล
เจ้าแม่นะครับ เพลงเกี่ยวกับเพลงช้า เพลงเศร้า เพลงโศก มีวิดีโอให้คุณผู้ชมดูก่อนเลยนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องราวของน้องข้าวทิพย์ธิดาดินนี่
อ่า
เรื่องราวของเพลงใหม่ของเธอ เขาบอกว่าเป็นเพลงเร็วในรอบ สิบ ปี ไม่เคยเห็นน้องลุคนี้เลยนะ
อืม
ไปดูดีกว่าเบื้องหลังเบื้องลึกในการซ้อม
เออเขาคิดยังไงนะทำไมจู่ๆมาทำเพลงเร็ว
คือทำแต่เพลงช้า เพลงซึ้ง เพลงเศร้า เพลงโศกมาโดยตลอด นี่เพลงเพลงแนวเต้น
เอาเขาเรียกว่าขยับ
ไปดูไหมไปดูไหม
ขยับขยับอ่ะไปดูไปดูกันครับ
ไปดูกันเลยครับ ครับผมโอ้โห
เป็นยังไงอ่ะ
แปลกตานะพี่ใหม่เนาะ
เอ
<laughs> ลีลาแปลกตามากชื่อเพลงชื่อเพลงว่าไอ้คำ
อ ผิว แถมยังมีเสียงมนแคนแก่นคูน <laughs> มนแคนแต่พี่แก่นคูณไม่ใช่นะ
เอ อไม่ ไม่ใช่แต่เป็นเสียงแคนใช่ไหมฮะเสียงพิณเสียงแคนด้วย
อ่าเป็นเสียงแคนเออเป็นเสน่ห์ของมนแคนของแคนนี่แหละ
ใช่แล้วนะครับเขาบอกว่าเป็นวัฒนธรรมทางแนวอีสานเลยจะปล่อยให้ได้ฟังกันนะครับหลายๆคนที่รออยู่
เออ
สิบหก พฤษภาคมนี้แต่ว่าเป็นเวอร์ชัน audio แล้วก็ภาพก่อนส่วนเต็มๆต้นเดือนหน้า
โอ้
ต้นเดือนหน้ารอติดตามชมข้าวทิพย์ธิดาดิน
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเชิญมาไหม
ใช่แล้วเชื้อเชิญมาออกรายการเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งนะครับนี่
อืม นะมากันหน่อยกับกับเขาเรียกอะไรสาวกลับลุก
อ่าปรับลุค
เออ ปรับรุกปรับลุก
ปรับลุคใหม่ให้ดูแบบว่าทันสมัยขึ้นกับเพลงเร็วในรอบ สิบ ปีปิดท้ายกันเบรกนี้พี่ใหม่ครับคุณผู้ชมครับกับน้องแอมชนทิชานี่คนนี้ก็น่าจับตามองถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินเลยนะครับที่มาด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็มาด้วยความตั้งใจนะครับกับบทเพลงนี้คุณผู้ชมห่อข้าวสาวบ้านนอกนี่ฟังชื่อเพลงสิ
ครับ ยังไงครับยังไงครับ อืม
เหมือนถ่ายทอดมาจากแรงบันดาลใจของเธอเลยกับการเดินทางมาประกวดร้องเพลงคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าพกห่อข้าวมาด้วยนี่นะครับเป็นเสน่ห์เพลงแบบลูกทุ่งอีสานด้วยนะครับเรามีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วย
แหมพอพูดถึงห่อข้าวปุ๊บนึกถึงห่อหมกคั่วมาฝากป้าเลยนะ <laughs> ไม่ได้นะเอออ่ะ
<laughs> อยากทานไปด้วยกันเลย อ่ะไปชมกันนะฮะบางช่วงบางตอนของน้องแอมชนทิชาสาวน้อยคนนี้กันดีกว่าครับ
มีเพียงความฝันและพรสวรรค์ด้านการร้องเพลง มีความจนคอยบีดคันเร่ง รถมอเตอร์ใจแล่นไปข้างหน้า
เป็นไงเลือกมา selected มาสองเพลงวันนี้
ผมชอบนะ
เห็นไหม
เป็นเพลงแนวที่พอฟังปุ๊บแล้วก็จะนึกถึงเอ่อดอกหญ้าในป่าปูน
นึกถึงพี่ต่ายอรทัยไกลๆอ่า
นึกถึงพี่ต่ายอรทัยหรือหรือเขาจะขึ้นมาแทนที่
เอาเราไม่รู้เหมือนกันแต่น่าสนใจมากนะครับน้องแอมชนทิชาจับตามองให้ดีนะครับสาวน้อยคนนี้
เออ ต้องต้องจับตาอย่างนี้ใช่ไหม
จับตามองให้ดีเลย
จับตามองจับตามอง
น้ำเสียงแล้วก็การถ่ายทอดอารมณ์เพลงนี่สุดยอด
นี่น้ำเสียงนะอารมณ์เพลงพอฟังปุ๊บนะพอฟังปุ๊บสิ่งแรกที่คิดนึกถึงแวะไปหาพี่ต่ายเลย
อืม เนาะ
ดอกหญ้าในป่าปูน
ครับ
เพราะมันถ่ายทอดความอารมณ์ของความเศร้าในเนื้อเสียงออกมา
อืม
ในความอับอับ อั้นคั้นใจอยู่ในในเนื้อเสียงแบบว่าเราน้อยเนื้อต่ำใจอ่ะ
ใช่ก็ต้องมาต่อสู้ในเมืองกรุงว่าอย่างนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับปิดท้ายเบรกนี้กันก่อนเลยครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวดีๆกันต่อกับเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งครับ
ครับ
อีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยาม Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ มาพร้อมขุมพลังแรงเร้าใจเกินต้านทาน ช่วงล่างใหม่ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
นิสิตเซรั่ม เซรั่มเข้มข้นจากเกลือฮิมาลายันที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำ จบปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำ มิ้นใช้แล้วหน้านุ่มใส ใครๆก็ทัก
นิสิตกันแดดที่มีส่วนผสมของแร่ธาตุจากเกลือฮิมาลายัน ป้องกัน ยู วี เอ และ ยู วี บี จากแสงแดด มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกลดฝ้า สิว รอยจุดด่างดำ สไตล์ไหนก็ไม่กลัวแดด Shine with the sun
สนับสนุนโดย Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
ให้ทุกความต้องการเป็นเรื่องง่ายที่ ที ซี คลินิกและเดอะคลินิกทุกสาขา
นิสิตเซรั่มงานวิจัยเกลือฮิมาลายันหน้านุ่มดูใส ใครๆก็ทัก
เซรั่มนิสิตของเราค่ะ ได้รับรางวัล The Best Seller นวัตกรรมของเราสกัดจากเกลือ มาเป็นเซรั่มทำให้บำรุงผิวหน้าซึมซับได้เร็ว ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ คุณต้องลองใช้ค่ะ
กลับมาแล้วครับ เมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งแน่นอนครับ ตลอดทั้งสัปดาห์หลาย ๆ คนติดตามเรื่องราวอาการป่วยของครูชลธีธารทอง ต้องบอกว่าพี่ใหม่เนี่ย
งานนี้ยิ้ม
เออ
ยิ้มเลย
เพราะว่า
เพราะเมื่อกี้พอพอเข้าพออ่านข่าวปุ๊บโอ้ยิ้มรู้สึกสดชื่น
โล่งใจใช่ไหมครับ
โล่งใจเพราะอาจารย์ชลธีธารทองตอนนี้ก็ดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แท้ดีขึ้น <laughs> ดีขึ้นเรื่อยๆนะ
ครับตามลำดับเนาะ
ตามลำดับแล้วก็ตอนนี้อาจารย์ชลธีก็สนิทสนมกับพวกเราเป็นอย่างดี
ความผูกพันของพี่ใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่แบบสนิทสนมกับอาจารย์เป็นยังไงบ้างครับ
เปรียบเหมือนเป็นพ่อครูคนหนึ่งครับเป็นบรมครูเลย
ครับ
อาจารย์เนี่ยครับตอนนั้นเราเราเคยตอนนั้นเราเคยทำเพลงปองดอง
อ่า
ร่วมกับท่านพลเอกสนธิบุญยกริน
ครับ
ตอนนั้นท่านเป็นประธานปองดองแล้วท่านมอบหมายให้เราไปประสานงาน
ครับ
ไปประสานงานกับครูชลธีก็ก็เลยได้มีโอกาสคำว่าบ้านไทยลูกทุ่งขึ้นมา
อ๋อ
นี่แหละคือจุดเริ่มของของบ้านไทยลูกทุ่ง
ครับ
แล้วก็เลยไปหาอาจารย์ชลธีที่ กาญจนบุรีอยู่อำเภอท่าม่วง
โอ้ ครับ
อาจารย์ท่านก็จะพาไปกินข้าวที่ร้านอาหารบ้านเราเป็นภาพความทรงจำเลย
ครับ เห็นไหมเนี่ยมัน มันอยู่ในแบบพอเรานึกถึงมันก็จะอยู่ในหัวใจเราเนาะ
อืม แล้วตัวท่านก็จะสอนเพราะตัวเราร้องเพลงไม่เป็นฟังเพลงไม่เป็นแล้วต้องมาทำค่ายเพลงต้องมาดูเพลงต้องมาทำเพลงเกี่ยวกับปองดองฉันรักประเทศไทยตอนนั้นประเทศไทยไม่ใช่ของใครคนเดียวอาจารย์ชนแต่ง
ครับ อืม อา เป็นคนแต่ง ครูชลธีเป็นคนแต่ง
ใช่ครับ ประเทศไทยไม่ใช่ของใครคนเดียวรักกันมันเกี่ยวแน่นเหนียวเข้าไว้
อา สมัครสมานสามัคคีกัน
เรามีพระเจ้าแผ่นดินมีที่ทำกินบนแผ่นดินอธิปไตย
โอ้โฮ
นี่คือท่านแต่งให้เราแต่จริงๆเพลงนี้เป็นยาวเลยเป็นเพลงฉันรักประเทศไทย
นี่ ใช่แล้ว
ตัวเราร้องเพลงไม่เป็นฟังเพลงไม่เป็นเราจะไปทำค่ายเพลงไปดูเพลงตอนนั้นได้รับมอบหมายจากผู้ใหญ่ไงผู้ใหญ่ให้เข้าไปดูเรื่องนี้แล้วอุจะทำยังไงดีก็เลยต้องไปศึกษากับครูชน
อืม นี่คือความประทับใจ
แล้วครูชนสอนหมดเลย
อืม
ว่าใหม่แกอย่าร้องเลย <laughs> เพราะถ้าแกร้องเนี่ยมันลำบากแน่เออ
<laughs> แก แกไปบริหารดีกว่าเออ
แกไปนั่งบริหารดีกว่าแกก็เลยสอนวิธีการฟังเพลง
เออ ครับ
ว่าฟังเพลงยังไงที่มันถูกจริตของเพลง
อา
เพลงมันมีจริตของมันครับ
ครับ
อย่างเพลงเมื่อเมื่อเมื่อต้นชั่วโมง
ครับ
อ่าที่เพลง
ที่ต้นรายการใช่ไหมครับ
อ่าต้นรายการที่น้องเขาร้อง
ของ ของน้องแอมชลธิชา
น้องน้องแอมอ่ะ
อา
เนี่ยจริตของเพลงอ่ะมันชัดเจนเลย
คือเป๊ะ ออกมาเป๊ะ
เป๊ะ
อา
แล้วครูแต่ละท่านนี้ที่ฟังเนี่ยครูทิพย์มาก
ครับ
อาจารย์ชลธีนี่เรื่องหูทิพย์สมแล้วล่ะครับที่ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติ
ถูกต้องแล้วนะครับอย่างที่อัปเดตกันคือตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วตามลำดับนะครับ
อืม
ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับครูชลธีธารทองด้วยมีครูปุ้ม
ตอนนี้รู้สึกตัวแล้วนะ
รู้สึกตัวแล้ว แล้วก็มีครูปุ้มดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย
ครูปุ้มนี่ก็นะเป็นคู่ทุกข์คู่ยาก
อืม
มีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างในในตามข่าวเนาะ
อ่า ทีมงานเก็บภาพบางช่วงบางตอนมาให้
อ่า
อัปเดตกันนิดนึงนะครับ หลังจากที่หลายคนส่งกำลังใจมาที่บอกว่าครูอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะครับ ตอนนี้แล้วก็หัวใจหยุดเต้นไป สิบห้า นาที แต่ท้ายที่สุดสัญญาณชีพก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ขยับตัวได้แล้ว แล้วก็รับรู้ได้แล้วด้วย ความดันกลับมาเป็นปกติ โดยรวมถือว่าดีขึ้นมากๆ ต้องขอบคุณคุณหมอด้วย แล้วก็แพทย์พยาบาลที่ระดมกันแล้วก็ช่วยกันอย่างสุดความสามารถเลยทีเดียวนะฮะ
อืม นี่แหละก็เป็นปูชนียบุคคลอีกท่านหนึ่งครับที่พวกเรานะจะต้องมาช่วยกัน
ครับ
ดูแลท่านเพราะตามยามที่ท่านนั้นโอ้โหให้ประโยชน์กับแผ่นดินเยอะ
ใช่ ถูกต้องสร้างสรรค์บทเพลง
เยอะทีเดียว
ได้รับคัดเลือกให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง นักแต่งเพลงลูกทุ่งประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ด้วยนะ
สายันสัญญา
อื ม
ยอดรักสลักใจพุ่มพวงดวงจันทร์ล้วนแล้วแต่ว่ามีผลงานเพลงครูไปอยู่แทบทุกคนเลยกับศิลปินโด่งดังในสมัยก่อน
ใช่แล้วนะครับ ครับผม
นะไอ้ไอ้หนุ่มรถไถ
ก็เป็นผลงานของท่านอาจารย์
อ่าใช่ของพี่เสรีรุ่งสว่างนะขนาดเนี้ย
อ่า
อ่าพี่เสรีรุ่งสว่างอ่าไม่ใช่พี่ของของถ้าเป็นของพี่เสรีตอนนี้ก็คือเสรี
เปลวไฟเหรอครับ
ขอพร
อ๋อเป็นผลงานของครูชลธีธารทอง
ใช่ไหม ถ้าผมไม่ผิดนะถ้านี่กำลังสับสนอยู่ว่าเป็นผลงานของครูชลธีธารทองหรืออาจารย์พยัคฆ์คำพันธ์
อ่า อ่า
นี่แหละแต่ว่า
นี่ก็คือต้นแบบทั้งนั้นเลยที่เป็นแนวทางที่ดีให้กับรุ่นหลังด้วยในการที่จะทำตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชน
แต่ภาษาของครูนะภาษาของครูในการแต่งเพลงสละสลวย
ครับ
สละสลวยมีความเป็นลูกทุ่งถ้าเป็นภาษาชาวบ้านคือเรียกว่าภาษาบ้านนอกนิดนึงแต่ว่าเป็นภาษาผู้ดีอ่ะภาษาบ้านนอกแบบสุภาพ
อ่า แต่เข้าใจง่าย
เข้าใจง่าย
อ่านะครับปิดท้ายกันด้วยครับวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมครับฝากคุณผู้ชมด้วยนะคอนเสิร์ตลูกทุ่งประเทศไทยของเราอ่า
อ่าเราอีกนิดนึงอยากจะเล่าให้ฟังเลย
ครับ ว่าเลย
คอนเสิร์ตลูกทุ่งประเทศไทยหัวใจรักชาติครับที่เราจัดกันขึ้นมาททบห้าของเราบอกแล้วเล็กๆไม่มีช่องอื่นเขาก็ทำนะ
ครับ
แต่ของเราอลังการล้านแปดเชื่อมั่นว่าคนดูที่ดูผ่านจอทีวีจะต้องประทับใจแน่ๆ
โอ้โหเมื่อกี้แอบดูแวบๆด้วยนะเครนเต็มไปหมดเลยแล้วก็ใช้กล้องแบบหลายตัวมากเนี่ยฮะ
บอกแล้วช่องเรานะทั้งทั้งทีมบริหารทั้งฝ่ายบริหารฝ่ายปฏิบัติการร่วมกัน
ครับ
ใช้เครนใหญ่
อืม
เครนระดับสิบห้าเมตรอ่ะคุณ
เพื่อให้ภาพมันออกมาสมบูรณ์แบบอืม
เพื่อให้ภาพมันออกมาสวยกล้องนี่ทั้งหมดหกตัว
ครับ
กล้องหกตัวเพื่อจะเก็บทุกรายละเอียดของอารมณ์มาให้ดู
เห็นแม้กระทั่งติ่งหูแดนเซอร์ว่าอย่างนั้นอ่าเพราะเราเก็บทุกรายละเอียดเลยเพื่อให้มันสมบูรณ์แบบ
อ๋อใช่ใช่ใช่ ขนล่นเป็นไงขนล่นยังเห็นเลย
ก็เก็บมาให้คุณผู้ชม
ขนนกนะขนนกเออขน
<laughs> เดี๋ยวรอติดตามชมย้ำอีกที สิบเจ็ด พฤษภาคมนะฮะ
งะสิบเจ็ดพฤษภาคมครับเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเวลาที่เราจะมีนัดกันนะครับเวลาที่เราจะมีนัดกันคือ
อืม นี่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 
สิบ หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
บ่ายสี่โมงครึ่ง บ่ายสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่ง
งานนี้คณะวงที่เราไปถ่ายทำที่เราคัดเลือกมาเลือกว่าว่าต้องถูกใจแน่เลย พี่นนท์กับพี่แมน
หมอลำขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์ครับ
อ่า
นี
แล้วได้รั่บเชิญจากคุณแคทอาทิตยาไปเป็นไงทีมงานเห็นไหม
โอ้ ยิ่งใหญ่ตระการตาสมกับที่หลายๆคนรอคอย
บอกแล้วช่องห้าเราเล็กๆไม่ใหญ่ๆเราทำแต่งานนี้นะบอกเลยว่าได้รับการสนับสนุนเอื้อเฟื้อจากหลายคนมาก
ใช่แล้วครับ โอ้โหผู้หลักผู้ใหญ่ ดูแลเราอย่างดีเลยนะฮะอืม
ดูแลอย่างดี งานนี้ ทำให้คนรู้จักช่องเราเพิ่ม
ถูกต้อง
เพราะมีคำถาม
ว่า
เฮ้ย ช่องห้ายังยังยังออกอากาศอยู่เหรอยังมีอยู่เหรอ <laughs>
<laughs> มี ทีเลยแหมใครถามเออ
คนลพบุรีถามผ่านไมค์เรามาเลยแล้วโอ้โหเราเราก็ได้ได้เอาชื่อเสียงเอาไปบอกต่อว่าช่องห้านะมีทั้งเนี่ยภาพคมชัดกิ๊กอย่างเงี้ยดูชัดไหมเออ
อ่า ใช่ ใช่ครับ ปิ๊กกริบเลย
ชัดกริบเพราะของเรา เอช ดี
อ่า
กดง่ายมากเลยกดเข้ามาหมายเลขห้า วันนั้นเรามีนัดกันครับวันที่สิบเจ็ดอยากดูคอนเสิร์ตดีๆอยากดูหมอลำแพงๆอยากดูหมอลำดีๆ
อืม
กดเข้าไปเลยครับกดเลขห้านะบอกต่อด้วยอ่าถ้าคนดูต่ออยู่ตอนนี้บอกต่อกับท่านผู้ชมทางบ้านบอกเพื่อนบ้านบอกทุกคนเลยว่าอยากดูหมอลำไม่ต้องไปเสียตังค์เข้าไปดูดูผ่านชทบห้าเลยกดช่องห้านำคุณค่าสู่สังคมไทยเออ
ใช่แล้ว
หมายเลขห้ากดเบอร์ห้าเลย
ครับผมอ่ะแล้วพักกันแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้ามีแขกรับเชิญสุดน่ารักด้วยเดี๋ยวรอแป๊บเดียว
อืม โอ้คนนี้น่ารักมากอ่าเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะฮะ
อ่า
อีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยาม Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ มาพร้อมขุมพลังแรงเร้าใจเกินต้านทาน ช่วงล่างใหม่ ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
นิสิตเซรั่ม เซรั่มเข้มข้นจากเกลือฮิมาลายันที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำ จบปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำ มิ้นใช้แล้วหน้านุ่มใส ใครๆก็ทัก
นิสิตกันแดดที่มีส่วนผสมของแร่ธาตุจากเกลือฮิมาลายัน ป้องกัน ยู วี เอ และ ยู วี บี จากแสงแดด มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกลดฝ้า สิว รอยจุดด่างดำ สไตล์ไหนก็ไม่กลัวแดด Shine with the sun
สนับสนุนโดย Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
ให้ทุกความต้องการเป็นเรื่องง่ายที่ ที ซี Clinic และ The Clinic ทุกสาขา
นิสิตเซรั่มงานวิจัยเกลือฮิมาลายันหน้านุ่มดูใส ใครๆก็ทัก
เซรั่มนิสิตของเราค่ะ ได้รับรางวัล The Best Seller นวัตกรรมของเราสกัดจากเกลือ มาเป็นเซรั่มทำให้บำรุงผิวหน้าซึมซับได้เร็ว ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ คุณต้องลองใช้ค่ะ
ไม่ต้องการแฟนใหม่ไม่ต้องการแฟนเพิ่ม ฉันต้องการแค่แฟนคนเดิมที่เอาใจใส่ เหมือนวันแรกแรกที่เราคบกัน ถ้าคบกันไม่ชัดเจนเขาเรียกว่าของเล่นไม่ใช่แฟน นับวันคะแนนหัวใจ จากร้อยลบไปเกือบศูนย์ ไม่โสดแต่โคตรเหงาแฟนเราคงไม่สนใจ เหมือนเขาเบื่อมันเขาเปลี่ยนไป อ่อนหน่อยก็ว่าเอาแต่ใจทำอะไรก็ผิดทั้งนั้น ไม่โสดแต่โคตรเหงาและจริงๆไม่รู้ทำไม เหมือนเหินห่างและลางออกไป คิดถึงเธอคนเดิมที่เคยอุ่นใจ แฟนฉันเขาไปอยู่ไหนบอกเขาทีฉันคิดถึง เออ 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 คนคนนั้นที่คอยเป็นห่วงคอยจะเป็นจะตายเวลาฉันไม่สบายก็บังคับให้กินยาก่อนนอนก็บอกให้ห่มผ้า ตอนนั้นฉันโคตรสุขใจ แต่ตอนนี้เวลาจะคุยกันแทบไม่มีพูดด้วยดีๆก็พาให้ทะเลาะหรือว่าฉันไม่ใช่คนที่เธอรอ ก็ขอแค่บอกตรงๆอย่าปล่อยให้คิดไป เอง
โอ้โห น่ารักมากๆ นี
สลั่บสับสน ให้น้องขึ้นยืนข้างบน
ขึ้นมาข้างบนนิดนึง
เออเออเออ
นี่อ่า
เออเราเราต้องยืนข้างล่าง
โอเค
ข้างล่างข้างล่างอะไรข้างล่างอ่าแนะนำตัวคุณผู้ชมนิดนึงครับยานิ
สิเออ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 
สวัสดีค่ะ
ครับ
ยานีท็อปไลน์ค่ะ ศิลปินจากสังกัดท็อปไลน์มิวสิกค่ะ
นี
โอ้โหในห้าง่ท็อปไลน์ในห้างทวีชัย
ค่ะ
ใช่แล้ว เพลงเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลงอะไรครับ
ไม่โสดแต่โคตรเหงาค่ะ
โอ้โหเข้ากับยุคสมัยนี้พอดีนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่ เหงาเหงากันเยอะเลย
จริงๆอยากเอามาฟังให้ให้เอามาโชว์ให้ทั้งเพลงแหละ
ใช่
ครับ
อยากจะเอามาให้น้องร้องให้ฟังทั้งเพลงแต่เนื่องจากเวลาจำกัด
ค่ะ
ใช่แล้วอืม
มากๆเลยอืมอยากให้น้องฝากผลงานก่อนเดี๋ยวเราจะเชิญมาสัมภาษณ์อีกรายการหนึ่ง
ใช่ โอเค
อืม
อ่าฝากช่องทางหน่อยครับ ติดต่อได้ยังไงบ้างเอ่ย
ก็สามารถนะคะรับชม เอ็ม วี เพลงของหนูทุกเพลงเลยนะคะ ทางช่อง Top Line Music เอ่อ Official ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าติดตามความเคลื่อนไหวของหนูอะไรก็ทาง
ครับ
Facebook เลยค่ะ ยานีท็อปไลน์
หรือไม่ก็ติดต่องานได้ที่
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง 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 ศูนย์ ห้า เก้าค่ะ
โทรได้ตลอดเลยจ้ามีคอส
ค่ะ
customer care คอยรับน้องยานี้เนี่ยเป็นลูกทุ่งแท้นะมีทั้งเพลงลูกทุ่งแท้ต้นฉบับมีหลายๆอย่างแล้วน้องยานี้เนี่ยถือว่าเป็นนักร้องที่
ครับ
เขาอยู่เป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วนะอีก
อืม
gen หนึ่ง
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
เป็นอีก gen หนึ่งแล้วก็แต่ว่าตอนนี้ก็หันมาพลิกพลิกมาจากสะบัดลูกทุ่งแท้มาเป็นร่วมสมัย
แบบ ร่วมสมัยป๊อปๆนิดนึง
ใช่
อ่า
กลิ่นอายความน่ารักสดใส
ค่ะแต่แต่ก็ยังมีความเป็นลูกทุ่งอยู่บ้าง
นี่
ใช่ค่ะ เพลงนี้ก็หนูจะไม่ทิ้งแบบว่าความเป็นแบบพลิกเป็นอินดี้เลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหนูคิดว่าถ้าทางอินดี้แบบจริงๆอ่ะหนูไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ใช่
ไม่ค่อยถนัด
อ๋อแต่
ค่ะไม่ค่อยถนัด
ก็เลยผสมผสมกันให้มันลงตัวที่สุดอ่ะวันนี้ขอบคุณด้วยครับ
ผสมกันไปใช่ค่ะ
น้องยานี้ครับ ขอบพระคุณคร
ขอบคุณ
ขอบพระคุณมากนั
บเดี๋ยวค
ค่ะ ขอบคุณ
ะ
ราวหน้ามารายการใหม่
ค่ะ
เดี๋ยวเราเอามาเมาส์ข่าวกันไอ้มารายการมิดไนท์เนาะ
ได้ค่ะ
ใช่แล้ว
น้องฟิวรออยู่น้องฟิวมานั่งเฝ้าอยู่เลยแหละ
ขอบคุณด้วยนะครับ Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ครับ Race Your Ultimate Ambition ขอบคุณ โกโก้ออนไมล์จากธรรมชาติสู่ชีวาคุณครับ
และก็ขอบคุณโกโก้
นิสิตเซรั่มด้วย
นิสิเซรั่มหน้านุ่มดูใสใครๆก็ทักเขินอยู่
เขินเขินคนสวย
เออเขินคนสวย
ครับผมขอบคุณ
วันพรุ่งนี้นะอย่าไปลืมนะอย่าไปลืมไปเลือกตั้งกันนะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ ขอบคุณด้วยนะครับ กับเสื้อผ้าของเรานะครับ ชุดพิธีกรนะฮะจาก Joy Dance Studio เราทั้งสามคนพร้อมทีมงานลาแล้วครับ วันนี้สวัสดีคร
พรุ่งนี้เจอักันครับ
บ
โอกาสสร้าง connection ซึ่งซึ่งสองเรื่องนี้มันเป็นตัวที่ที่ทำให้เราอยู่ได้นานในวงการอะไร